เราพยายามที่จะเล่นเพลงที่เราชอบเนี่ยเราดูคอร์ดไปแล้วเราก็เล่นคอร์ดตามนั้นเลยมันก็ไม่ค่อยเพราะเหมือนที่คนอื่นเขาเล่นกันผมจะเริ่มเติมตัว nine คอร์ดมันอาจจะจับยากหน่อยก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็
Music Arms.
สวัสดีครับผมกัน Clockwork Motionless พบกันอีกแล้วนะครับคุณกำลังอยู่ในช่วง WhyWhat นะฮะ
Hmm.
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราดูคอร์ดเพลงหรือว่าเราเราพยายามที่จะเล่นเพลงที่เราชอบเนี่ยเราดูคอร์ดไปแล้วเราก็เล่นคอร์ดตามนั้นเลยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเพราะเหมือน เหมือนที่เราอยากได้ยินเหมือนที่คนอื่นเขาเล่นกัน ฮะวันนี้เดี๋ยวผมเตรียมทางคอร์ดมาสามคีย์นะครับแล้วก็เป็นทางคอร์ดชุดง่ายๆเลย basic basic ให้ทุกคนได้ฟังกันในแต่ละเลเวลก็โดยเลเวลแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็นทางคอร์ดแบบ ปกติธรรมดาเลยก็คือเป็น major minor ธรรมดาที่ยังไม่มี tension อะไรนะครับโดยเลเวลที่สองนะครับผมจะเริ่มเติม tension ที่เป็นตัวเซเว่นเข้ามาแล้วก็เลเวลที่สามนะครับจะเริ่มเป็นเป็นตัว nine หรือมีพวกคอร์ด on เพิ่มเข้ามาอยากให้เพื่อนๆลองฟังกันทั้งสามเลเวลฮะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่นให้ดูช้าๆ ไปทีละเลเวลนะครับมาเริ่มที่คีย์แรกนะครับโดย progression chord เนี่ยจะเป็น หนึ่ง หก สอง ห้า นะครับก็จะมีคอร์ด C A minor D minor แล้วก็ G นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเลเวลแรกกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ เลเวลแรกก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับผมเลเวลที่สองเนี่ยผมจะลองเติม tension เข้าไปก็คือเป็นตัวเซเว่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังทีละคอร์ดก่อนนะครับ อ่ะโดยคอร์ดแรกนะครับ C major เซเว่น ครับ คอร์ดที่สองเป็น A minor เซเว่น นะครับ คอร์ดที่สามเป็น D minor เซเว่น แล้วก็คอร์ดที่สี่เป็น G เซเว่น นะฮะ โอเคมาฟังรวมกันทั้งหมดดูนะฮะว่า sound มันจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับเลเวลที่สองนะฮะก็ จะรู้สึกได้ว่าคอร์ดมันจะมีความแบบ มีความเปิดเปิดขึ้นนะฮะโดยเลเวลที่สามนะครับผมจะเริ่มเติมตัว nine จากที่เลเวลที่สองเนี่ยเป็นเซเว่นนะฮะ แล้วก็บางคอร์ดเนี่ยผมจะเริ่มเป็นเพิ่มเป็นคอร์ด on เข้ามานะครับ คอร์ดแรกก็คือ C major ไนน์ นะครับ คอร์ดที่สอง A on G นะฮะ เป็นแบบนี้ คอร์ดที่สามคอร์ดสองจะเป็น D minor ไนน์ นะฮะ คอร์ดที่สี่ก็จะเป็นคอร์ด on เหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้จะเป็นคอร์ด G on F นะฮะเสียงจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นรวมให้ดูอีกที อ่ะจบกันไปแล้วนะฮะกับคีย์ C นะฮะมาดูอีกคีย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจังหวะแล้วก็เปลี่ยนทางคอร์ดด้วยนะฮะ คีย์ที่สองนะฮะเรามาดูคีย์ A กันโดยทางคอร์ดเนี่ย ผมจะเล่นเป็นคอร์ดหนึ่ง สองแล้วก็สี่ ห้านะครับเป็นคอร์ดทางคอร์ดแบบ basic มากๆเลยมาดูกันที่คอร์ดแรกนะครับคอร์ด A นะครับ คอร์ดที่สอง B minor นะครับ คอร์ดที่สามคอร์ด D นะครับ คอร์ดที่สี่คอร์ด E นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ฟัง อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลเวลที่สองกันบ้างผมจะลองเติมตัวเซเว่นเข้าไปนะครับคอร์ดแรกก็จะเป็น A major เซเว่น นะครับ คอร์ดที่สองเป็น B minor เซเว่น นะฮะ คอร์ดที่สามครับ D major เซเว่น ครับ คอร์ดที่สี่ E เซเว่น ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมดให้ฟังนะครับ อ่าเลเวลที่สองก็ประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆคงได้ยินความต่างของมันแล้วใช่ไหมมาดูเลเวลที่สามกันบ้างนะครับโดยเลเวลนี้เหมือนเคยครับผมก็คือผมจะเติม ตัว nine แล้วก็คอร์ดเป็นแบบเป็นคอร์ด on เข้าไปนะครับมาดูกันว่าคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ดอะไรนะครับอันนี้จะเป็นคอร์ด A ไนน์ นะฮะ A major ไนน์ นะฮะ คอร์ดที่สองจะเป็น B minor ไนน์ นะฮะ คอร์ดที่สามจะเป็น D major ไนน์ นะฮะ คอร์ดที่สี่จะเป็น E on D นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นรวมให้ฟังอีกทีนะ จบไปแล้วนะครับกับคีย์ A นะฮะ มาดูกันที่คีย์ G นะครับก็ ทางคอร์ดที่ผมจะใช้ก็คือเป็นคอร์ดหนึ่ง ห้า หก สี่นะครับ โดยคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด G นะครับ คอร์ดที่สองเป็นคอร์ด D ครับ คอร์ดที่สาม E minor ครับ คอร์ดที่สี่เป็นคอร์ด C ครับ เรามาฟังรวมกันอีกทีนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะฮะ โอเคมาดูเลเวลที่สองกันฮะผมจะลองเติมตัวเซเว่นเข้าไปดูนะครับ อ่ะคอร์ดแรกจะเป็น G major เซเว่น นะฮะ คอร์ดที่สองคอร์ดที่สองจะเป็น ดี เซเว่น นะฮะ คอร์ดที่สามจะเป็น E minor เซเว่น นะฮะ คอร์ดที่สี่จะเป็น C major เซเว่น นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นรวมๆให้ฟังอีกทีนะครับ สำหรับเลเวลที่สองนะฮะ อ่ะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับเลเวลที่สองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลเวลที่สามกันบ้างนะฮะอ่ะมาดูเลเวลที่สามกันบ้างนะครับว่าจะมีคอร์ดอะไรบ้างเริ่มจากคอร์ดแรกนะครับเป็น G major ไนน์ นะครับ คอร์ดที่สองเป็น D on C นะฮะ คอร์ดที่สามเป็น E minor ไนน์ นะฮะ คอร์ดที่สี่เป็น C major ไนน์ นะฮะ โอเคมาฟังรวมๆกันอีกทีนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งสามคีย์แล้วก็ ทั้งสามเลเวลยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับก็ลองแกะกันดูนะฮะบางคอร์ดมันอาจจะจับยากหน่อยก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็ค่อยๆฝึกไปสำหรับวันนี้ก็ สิ่งที่ผมเอามาเล่นให้ทุกคนฟังก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Music Arms.